สวัสดีครับผมหนุ่มคลิปบันเทิงเจอกันอีกแล้วครับหลายคนสงสัยคอมเมนต์เข้ามาว่าพี่หนุ่มทำรีวิวสตาร์ทฉุกเฉินรีโมทหายตัวใหม่ให้หน่อย Honda 2023 นะครับทุกรุ่นนะครับ PCX Scoopy CLiK นะครับหรือ Forza 350 หรือ ADV นะครับเพียงแค่คุณมีนะครับนี่รหัส 9 ตัวหลักๆนะครับที่จดแล้วก็เมมไว้นะครับ หายที่ไหนก็ได้ครับ อยู่ในทั่วประเทศเนี่ยคุณสามารถสตาร์ทฉุกเฉินได้เลยนะครับมาดูวิธีการทำ เบื้องต้นนะครับคุณก็เอารหัสของที่คุณถ่ายไว้นะฮะทั้งหมดมันจะมี9ตัวหลักๆนะครับก็เบื้องต้นนะครับ ปุ่มเตาแก๊สนะครับหรือ smart controller เนี่ยกดค้างไว้นะครับกดค้างไว้ แล้วไฟมันจะโชว์ขึ้น เห็นไหมฮะแล้วก็ปล่อยแล้วก็ทำให้มันนิ่งครับที่มันกระพริบ แล้วก็ตามด้วยรหัส PIN คือรหัส PIN แรกนะครับกดเข้าไป นะครับรอให้มันเคลียร์ ตามด้วยเลขที่2นะครับหนึ่ง รอให้มันเคลียร์ก็คือติ๊กนะครับ ตามด้วยเลขที่3นะครับ รอให้มันเคลียร์ ตามด้วยเลขที่4รอให้มันเคลียร์ ตามด้วยเลขที่5รอให้มันเคลียร์ ถ้าคนไหนมีเลข0ไม่ต้องกดครับรอให้มันเคลียร์เหมือนเดิม ตามด้วยเลขต่อไป เคลียร์ตามด้วยเลขต่อไป0ไม่ต้องกด ถ้าเคลียร์ไม่สำเร็จมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เคลียร์ไม่สำเร็จนะมันจะเป็นอย่างนี้ โอเคไหมฮะเมื่อสักครู่นี้แบบ เคลียร์ไม่สำเร็จนะครับมันจะเป็นกระพริบไฟแต่ถ้าเคลียร์สำเร็จมาดูกันครับ เบื้องต้นนะครับกดค้างเหมือนเดิม ที่ตัวเตาแก๊ส ให้ไฟโชว์ขึ้น ดันให้มันนิ่งตามด้วยเลขแรกคือเลข นะครับ เลขที่2เคลียร์เลขที่3เคลียร์เลขที่4เคลียร์เลขที่5เลขที่6ถ้าคนไหนมีเลข0ไม่ต้องกดครับให้มันเคลียร์ เลขที่7 เลขที่8เคลียร์ เลขที่9ถ้าคนไหนมีเลข0ไม่ต้องกดครับถ้าสำเร็จจะเป็นอย่างนี้ครับ ดูที่ตัวเรือนไมล์ครับ นี่ดูที่ตัว Smart Controller ครับ ไฟมันจะไม่กระพริบนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ได้เลย แล้วก็สตาร์ทเครื่อง นี่ เห็นไหมนะครับทีนี้พอใช้งานไปปุ๊บเมื่อเราปิดสวิตช์นะครับมันจะรออย่างนี้อยู่ประมาณ10 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการกันโจรกรรมหรืออะไรต่างๆนะครับเมื่ออยู่ในโหมดสตาร์ทฉุกเฉินนะครับ ควรที่จะล็อกคอ รถแล้วก็ เคลียร์ระบบออกก็คือกดตัวนี้ค้างไว้ นะครับแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็วิธีการขั้นตอน ก็ทำเหมือนเดิมนะครับถ้าในกรณีถ้ารีโมทเราหายนะครับ โอเคนะฮะเคลียร์นะเพราะฉะนั้นนะครับ
Few moments later.
เพราะฉะนั้น ไขข้อปัญหาคาใจแล้วนะครับ สตาร์ทฉุกเฉินรูปแบบใหม่ของ Honda 2023 ก็คือรีโมทที่มี2ปุ่มแบบนี้ทุกรุ่นนะครับ Forza ADV 350 PCX CLiK 160 นะครับ แล้วก็ Scoopy i นะครับทุกรุ่นที่ มีรีโมท2ปุ่มสตาร์ทแบบนี้ฉุกเฉินได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กด Subscribe ในช่องทาง YouTube และ Facebook Fanpage หนุ่มคลิปบันเทิงให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่า ท่านที่คอมเมนต์มาถ้าอยากให้คำรีวิวตัวไหนบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับโอเคครับคลิปหน้าเจอกันครับบ๊ายบาย